กล้าจัดให้เลยนะครับ
อีกคนที่จะร้องดังๆชื่อไพบูลย์นิติตะวันจ้ะพี่
เป็นยังไงบ้างไพบูลย์ร้องว่ายังไง
คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกว่ามั่นใจเราปรับโครงสร้างครั้งนี้เราอุดรูรั่วกรรมการบริหารพรรคเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจไม่ใช่พรรคทหารเชื่ออยู่ยาวแล้วเดี๋ยวจะลุยตรวจสอบนายกอิงค่ะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่มี24คนนะคะจะมีความเป็นปึกเป็นแผ่นค่ะ
อืม
ส่วนหลังจากนี้เนี่ยเมื่อกรรมการชุดใหม่ทำหน้าที่แล้วเนี่ยก็จะมีโครงสร้างพรรคที่เข้มแข็งหัวหน้ารองหัวหน้า คือคุณอุตมะ
อืม
comeback มาแล้ว
อ่า
กับคุณสนธิรัตน์ comeback มาแล้วนี่อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ
ว่าคงจะมีความเป็น ไม่ใช่แบบการเมืองจ๋าเหมือนสมัยก่อนนะพี่ต้องยอมรับว่าตอนสมัยที่สี่กุมารนะยังอยู่ใช่เขาเรียกกลุ่มสี่กุมารนะ
อืมอืม กลุ่มสี่กุมารมีคุณอุตมะคุณสนธิรัตน์แล้วก็อาจารย์สุวิทย์นะ
คุณสนธิ สุวิทย์เมสินทรี
แล้วก็คุณกอบศักดิ์
กอบศักดิ์
ดรกอบศักดิ์
ภูตระกูลนั่นแหละสี่ขุนพลนะคะ
อ่า อืม
คือยังไงก็มีมาตรความเป็นนักวิชาการมากตอนที่ออกมาตั้งพรรคนี้
อ่า
และปรากฏว่าพอมันมีการรวมกลุ่มของนักการเมืองเข้ามาเยอะคุณธรรมนัสเข้ามาคนนั้นคนนี้เข้ามา
อืมอืมอืม
นั่นจะมีภาพความเป็นนักการเมืองสูงกว่า
อืม
ดังนั้นเนี่ย เราจะไม่ค่อยได้เห็นภาพช่วงแรกๆของทางพรรค
อืม
พลังประชารัฐไหมมันก็มีความผสมปนเปกันไป
คือ จริงๆพรรคพลังประชารัฐก็มีบุคลากรที่
อืม
มีความสามารถมี ความเป็นนักวิชาการเป็นประสบการณ์ด้านการบริหารหลายคนเพียงแต่ว่าบทบาทมันไม่เด่น
อืมอืม อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
นะ บทบาทมันไม่เด่นอย่างเช่นอ่ะหม่อมหลวงกร
กสิวัฒน์เรื่องน้ำมันพลังงาน
กสิวัฒน์เกษมศรีเรื่องพลังงานเรื่องต่างคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอย่างเงี้ยนะอันนี้เรื่องเศรษฐกิจเขาก็มีประสบการณ์มานะได้คุณอุตมะมาได้คุณสนธิรัตน์มาแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอธรรมนัสมีบทบาทเยอะเนี่ย
ก็ดูภาพเป็นการเมืองไป
นะ มันก็เป็นบทบังคนพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะทำอะไรนะเพราะว่าลุงป้อมก็ฟังธรรมนัส
ใช่ ใช่ใช่
นะ วันนี้ลุงป้อมก็รู้ซึ้งแล้วว่าธรรมนัสเป็นยังไง นะ
แนวทางการทำงานไปด้วยกันไม่ได้ก็แยกกันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติเอาล่ะคุณไพบูลย์บอกว่านี่ไงจะอุดรูรั่วรอยรั่วได้แล้วก็ให้กรรมการบริหารพรรคเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็พร้อมจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาด้วยนะคะโดยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเป็นฝ่ายค้านก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ
ไปด้วยกันนะ นะครับ
ส่วนพลังประชารัฐถูกตั้งคำถามว่าเป็นพรรคที่ก่อตั้งโดยทหารจะแตกต่างจากพรรคการเมืองที่ตั้งโดยทหารในอดีตที่ผ่านมาจนถูกมองว่าเป็นพรรคเฉพาะคราวเฉพาะกิจชั่วคราวมาแก้ปัญหาการเมืองนะคะ คุณไพบูลย์บอกย้ำไปหลายครั้งแล้วพลเอกประวิตรเป็นทหารนอกราชการท่านก็มาร่วมงานแล้วทหารที่เป็นในส่วนของนอกราชการเนี่ยมาร่วมงานในพรรคก็น้อยนะคะเรามีเป็นพรรคที่มีความสมบูรณ์แบบจะเดินหน้าทำหน้าที่เพื่อประชาชนค่ะยืนยันว่าไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ แล้วก็ จะเห็นว่าพรรคไหนตั้งโดยคนอื่นคนอื่นที่ไม่มียศก็จะล้มหายตายจากไปเยอะแล้วแต่ที่รู้ๆพลังประชารัฐจะยังอยู่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปยังไงพลังประชารัฐก็จะยังอยู่นะคะแล้วก็หลังจากนี้จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ส่วนการตรวจสอบรัฐบาลจะเดินหน้าโดยไม่เกรงกลัวใครและไม่เกรงใจใครด้วยที่ผ่านมาทำงานการเมืองก็เป็นฝ่ายตรวจสอบดังนั้น พอมาเป็นฝ่ายค้านในการทำหน้าที่ตรวจสอบออกตัวก่อนว่าชอบมากเพราะเป็นงานถนัดตั้งแต่เป็นสว
อืม
ตอนเป็นสคุณไพบูลย์นี่มือกฎหมายเด้อ
อ๋อ คุณไพบูลย์ คุณไพบูลย์ตอนเป็นสว
มือกฎหมายเด้อ
ยุคแรกเลยเนี่ยนะ
อยู่กลุ่ม 40สวยุคแรกว่ะพี
อ่าก็โอเคหมายถึงว่า
่ สวเด้อ
ผลงานในการตรวจสอบก็
ใช่ ดังนั้นคุณไพบูลย์บอกไม่กลัวจ้ะจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลตรวจสอบหมดนะคะ
อืม
ก็พร้อมตรวจสอบแน่นอนนะคะ
อ้าวน่าสนใจนะครับกับบทบาทใหม่ของพรรคพลังประชารัฐนะจะมาเล่นบทฝ่ายค้านนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
และเป็นบทฝ่ายค้านที่
ถนัดด้วย
และแม่นกฎหมาย
ถูก
นะ
ถูก
เนี่ยจะ สงครามทางด้านกฎหมายเนี่ยนิติสงใช้ภาษาปิยบุตรหน่อยนะมั้ย
อืม อืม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 
นิติสงคราม จะดูเดือดเลือดพล่าน นะเออ
คุณไม่ทำผิดกฎหมายใครจะตรวจสอบคุณได้
เออนะ
อืม
อย่างที่ว่านั่นแหละนะเหมือนไอเนี่ย112ครับเขาบอกว่า112เหมือนปลั๊กไฟใช่ไหม
อ่า
ก็อย่ามือไปแย่มันสิ
เด็กมีแต่เด็กซนไง
เออนะ
เขาบอกเด็กซนเป็นเด็กฉลาดไงแต่ก็ต้องรู้จักรักษาชีวิตตัวเองด้วย
อืม